สวัสดีค่ะ หมอออมนะคะ ตรีสุรางค์คลินิกค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็อยู่กับคุณหมอตุ๊ตาวันนี้เราสองคนนะคะ เป็นหมอประจำตรีสุรางค์คลินิกค่ะ มารับรางวัลที่ Bon-Song Company วันนี้ก็ได้ทั้งหมด สาม รางวัลเลยค่ะ รางวัลทั้งเป็น เค โอ แอล ค่ะ อาจารย์แพทย์หรือเทรนเนอร์ที่สอนการฉีดโปรแกรมการฉีดฟิลเลอร์นะคะ
สำหรับรางวัล BIA KOL Appreciation Award สองพันยี่สิบสาม ครับ และท่านที่หนึ่งครับเสียงปรบมือดังๆให้กับแพทย์หญิงตรีสุรางค์ ลิมไพบูลย์ครับ รางวัล The Top Flore Platinum Award ตรีสุรางค์คลินิกครับ ขอแสดงความยินดีด้วยกับตรีสุรางค์คลินิกครับเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ
เออวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีของหมออ้อมด้วยนะครับ หมอตรีสุรางค์นะครับ ที่รับรางวัลความเชี่ยวชาญด้านฟิลเลอร์นะครับของเรา ซึ่งเราค่อนข้างภูมิใจมาก เพราะว่าเป็นอาจารย์หมอของเราที่ค่อนข้างผมว่าเก่งติดหนึ่งในสามของของประเทศได้เลยนะครับ คนนี้อนาคตไกลครับ ถ้าอยากจะหน้าเป๊ะอย่างผมก็มาที่นี่ได้นะครับตรีสุรางค์คลินิกนะครับ
ตรีสุรางค์คลินิกอา <laughs>
เห็นไหมดูดิวันนี้คุณหมอฉีด jawline ให้ ทุกคนบอกผมผอมมากเลยบอกน้ำหนักขึ้นหกโลนะไม่ผอม <laughs> ครับยังไงก็เจอที่ตรีสุรางค์กับ Filler Flore นะครับ
เป๊ะมากเป๊ะด้วยโฟเล่เนาะอืม
ขอบคุณครับ